พระภัททชิเถระ ผู้เป็นเจ้าของปราสาทสามฤดู ตอนที่สอง จากตอนที่แล้ว ท่านภัททชิผู้เกิดมาในตระกูลมหาเศรษฐี ในภัททิยนคร เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่ง มีปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอย่างสบายในสามฤดู มีเหล่าบริวารคอยบริการให้ความสะดวกสบายทุกอย่าง มีหญิงงามคอยแวดล้อม บำรุงบำเรอให้มีความสุขตามที่ต้องการ ในสมัยนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปประทับอยู่ในราวป่านอกภัททิยนคร เมื่อออกพรรษา ผ่านฤดูฝนแล้ว จึงทรงอำลาเพื่อเสด็จไปเมืองอื่น แต่ชาวพระนคร ได้ทูลนิมนต์ไว้เพื่อถวายมหาทาน และฟังธรรมเป็นวาระสุดท้าย ในวันนั้น เป็นวันเปลี่ยนฤดู ที่ท่านภัททชิย้ายปราสาท เมื่อภัททชิไม่เห็นมหาชน มามุงดูตนเช่นครั้งก่อน จึงถามบริวาร ครั้นทราบว่าชาวพระนครไปฟังธรรม จึงพร้อมด้วยบริวารไปฟังธรรมด้วย เพียงได้ฟังธรรมครั้งเดียว ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระบรมศาสดา จึงตรัสเรียกมหาเศรษฐีผู้เป็นบิดาของภัททชิมา ตรัสขอให้ภัททชิได้ออกบวช เพราะเพศคฤหัสถ์ ไม่สามารถรองรับคุณธรรมของพระอรหันต์ได้ เมื่อท่านภัททชิได้บวชแล้ว ภัททิยเศรษฐีผู้เป็นบิดา ได้ทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์อยู่ต่อ แล้วได้ถวายมหาทานอีกตลอดเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด พระบรมศาสดา ได้เสด็จออกจากภัททิยนคร มุ่งสู่โกติคาม ซึ่งเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคา ชาวโกติคาม ต่างร่าเริงยินดี ได้ถวายมหาทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุสงฆ์ ขณะที่พระบรมศาสดาเริ่มอนุโมทนามหาทาน ท่านภัททชิเถระ ได้ออกเดินทางจากสถานที่ฉัน ไปสู่ฝั่งแม่น้ำก่อนกว่าภิกษุทุกรูป เมื่อไปถึงริมฝั่งแม่น้ำแล้ว ได้นั่งเข้าพละสมาบัติ โดยกำหนดจิตไว้ว่า เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาถึงเท่านั้น จึงจะออกจากสมาบัติ ธรรมดาของการเข้าพละสมาบัติ เมื่อกำหนดจิตไว้ว่า เราจะออกในเวลาไหน เมื่อถึงเวลานั้น จิตถึงจะถอนออกมา ดังนั้น แม้เมื่อพระมหาเถระมาถึงแล้ว พระภัททชิเถระ ก็ยังไม่ออกจากสมาบัติ จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึง พระภัททชิจึงออกจากสมาบัติ มายืนประคองอัญชลีรอรับเสด็จอยู่ ทางด้านพระภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชน ต่างพากันกล่าวตำหนิว่า พระภัททชินี้ เพิ่งบวชได้ไม่นาน ก็กลายเป็นผู้กระด้าง เพราะมานะว่ามาจากตระกูลมหาเศรษฐี จึงไม่ยอมลุกขึ้นต้อนรับพระเถระ พระบรมศาสดา ทรงมีพระมหากรุณา จะอนุเคราะห์พระภิกษุ ผู้ไม่รู้เหล่านั้น ดำริที่จะประกาศอานุภาพของพระภัททชิ ให้มหาชนได้รู้ เมื่อชาวโกติคาม ได้นำเรือขนานที่พวกตนต่อขึ้น มาถวายพระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ พระบรมศาสดาจึงตรัสเรียกพระภัททชิ ให้มาขึ้นเรือขนานลำเดียวกับพระองค์ เมื่อเรือลอยลำไปถึงกลางแม่น้ำ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนภัททชิ ปราสาทแก้วที่เธอเคยอยู่ เมื่อครั้งที่เธอเป็นพระเจ้ามหาปนาทะนั้น อยู่ที่ไหน พระภัททชิเถระกราบทูลว่า จมอยู่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ พระผู้ยังเป็นปุถุชน เมื่อได้ยินดังนั้นก็ร้องทักขึ้นว่า พระภัททชิ พูดอวดอุตริมนุสธรรม พระบรมศาสดาจึงรับสั่งว่า ภัททชิ เธอจงทำลายความสงสัยของภิกษุทั้งหลายในบัดนี้เถิด พระภัททชิเถระ ได้ถวายบังคมพระบรมศาสดา เหาะขึ้นสู่อากาศ แล้วแหวกน้ำดำลงใต้พื้นดิน ใช้ปลายเท้าเกี่ยวยกยอดปราสาทขึ้นมา ปราสาทแก้วที่กว้างขวางใหญ่โตสวยงามด้วยรัตนชาติ ได้ลอยสูงขึ้นจากพื้นน้ำ ด้วยฤทธิ์ของพระภัททชิ พระภิกษุปุถุชนเห็นดังนั้นก็ตะลึง อัศจรรย์ใจ หมดความสงสัยในคุณวิเศษของท่าน มหาชนทั้งใกล้และไกล ได้เห็นปราสาทนั้นแล้ว ต่างก็อัศจรรย์ในอานุภาพของพระภัททชิ เกิดความปิติเต็มเปี่ยม ได้กล่าวสรรเสริญพระภัททชิกันอื้ออึง ในขณะนั้นเอง เหล่าญาติของพระเถระ ในชาติที่เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ บางพวกได้มาเกิดเป็นเต่าเป็นปลา เพราะความยึดติดในทรัพย์สมบัติ พากันหล่นลงไปในน้ำ ได้รับความเดือดร้อน พระบรมศาสดาจึงตรัสกับพระภัททชิว่า ภัททชิ หมู่ญาติของเธอกำลังได้รับความลำบาก พระภัททชิได้ฟังพุทธดำรัสแล้ว จึงค่อยๆปล่อยปราสาท ปราสาทก็ได้เคลื่อนกลับไปตั้งอยู่ในที่เดิม ทุกๆคน คงอยากรู้ว่า ทำไม พระภัททชิจึงเกิดมาในตระกูลมหาเศรษฐี มีปราสาทสามหลัง ให้อยู่อย่างสบาย มีเหล่าบริวารและสาวงามคอยบำรุงบำเรอ โดยที่ไม่ต้องลำบากแสวงหาด้วยตนเองเลย เมื่อได้ฟังธรรมแม้เพียงครั้งแรก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องลำบากในการทำความเพียร ทั้งเป็นผู้มีอานุภาพมาก ได้รับอนุญาตจากพระบรมศาสดา ให้บรรลือสีหนาท ท่ามกลางพุทธบริษัท เป็นเพราะผลแห่งบุญอันใด เราจะได้ติดตามในตอนต่อไป